โอ้เยี่ยมเลย เนี่ยหนานบวร นะ ช่วยเสริม ต่อ รถนะให้เข็นได้นะ เออ รถ เออสามารถ เข็นแล้วก็เลี้ยว ควบคุมรถ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้ นะเวลา แบตหมดไฟหมด เราก็เข็น นะเข็นขึ้นเขา นะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัว แบตหมดไฟหมด อ่าอันนี้ อืม นี่เข็นได้ใช่ไหม เข็น เอ่อเลี้ยวได้ ควบควบคุมอยู่ข้างหลัง อ่า เป็นรถเข็นได้ อืม